นายดวงและนางแพง ชาวบ้านห้วยมะตูม ชายป่าดงพญาไฟ เป็นคนขยันขันแข็ง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวในนาเข้ายุ้งฉางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มักจะพากันเข้าป่าหาของป่า เช่นสมุนไพร น้ำผึ้ง และต้นดอกกล้วยไม้สวยๆในดง ออกมาขายเป็นรายได้เสริมโดยจะฝากลูกสาวตัวน้อยๆไว้กับตายายซึ่งปลูกเรือนอยู่ติดกัน ตากับยายมักจะกล่าวเตือนนายดวงและนางแพงด้วยความห่วงใยเสมอว่า ดวงเอ้ย แพงเอ้ย อย่าเข้าไปในป่าลึกมากนะ ระวังตัวกันด้วย ในป่ามีอันตราย ลูกน้อยๆของแก รอคอยอยู่ จ้า พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูกับพี่ดวงจะระวังตัวจ้ะ ได้ของพอแล้วก็จะรีบกลับ หนูฝากลูกด้วยนะจ๊ะ นางแพงบอกพ่อแม่ของตน แล้วสะพายย่ามใบโต พร้อมด้วยห่อข้าวกลางวัน มีดคนละเล่ม มุ่งหน้าเข้าไปในเขตป่าดง แสวงหาของป่ากันทั้งวัน ตกเย็นก็จะพากันกลับบ้าน พร้อมด้วยผลไม้ป่าหวานๆเปรี้ยวๆ เช่นมะไฟ ลูกหว้าตามแต่จะหาได้มาฝากตายายและลูกน้อยของตนเสมอ ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุร้ายใดๆกับคนทั้งสองนี้เลย อยู่มาวันหนึ่ง ตอนปลายเดือนสิบสอง อากาศกำลังหนาวเย็น นายดวงและนางแพงได้พากันเข้าป่าอีกหน เพราะเนื่องจากมีพ่อค้าที่ตลาดในเมืองคนหนึ่งต้องการต้นดอกกล้วยไม้หลายต้น สองสามีภรรยาจึงเข้าป่าแต่เช้าตรู่ ขณะที่เดินตามกันไป พลันก็ได้แลเห็นพระธุดงค์สูงอายุรูปหนึ่ง ปักกลดอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าริมทางเดิน ทันทีที่ได้แลเห็น นางแพงก็บังเกิดจิตศรัทธาขึ้นมาโดยพลัน เธอพูดกับนายดวงผู้เป็นสามีขึ้นว่า พี่ดวงจ๋า นั่นพระธุดงค์ท่านมาจากไหน มาปักกลดอยู่รูปเดียวในป่า เช้าๆอย่างนี้ท่านคงยังไม่ได้ฉันข้าว แวะไปกราบท่านกันเถอะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจ้ะ นายดวงผู้เป็นสามีเกิดศรัทธาเช่นกัน จึงรีบเดินไปหา แล้วพากันนั่งลงก้มกราบ ทักทายไต่ถามท่านด้วยความเคารพว่า หลวงพ่อครับ เดินธุดงค์มาจากไหนครับ มาจากโคราชโยมเอ๋ยข้ามเขามาปักกลดอยู่ในป่านี้หมู่บ้านของโยมยังอยู่อีกไกลหรือไม่ พระธุดงค์สูงอายุถาม ไกลมากครับ สามสี่ กิโลเมตรนั่นแหละ นายดวงบอกท่าน หลวงพ่อเจ้าขางั้นนิมนต์รับภัตตาหารเช้าก่อนเถิดจ้ะหนูจะใส่บาตรให้หลวงพ่อเอง นางแพงกุลีกุจอนำห่อข้าวที่เตรียมมาสำหรับเป็นมื้อกลางวันของตนออกเตรียมถวายพระธุดงค์มองดูสองสามีภรรยาด้วยแววตาที่ยินดีชื่นชมเลื่อนบาตรมาเปิดฝารับห่อข้าวและกับข้าวคือพริกป่นผักต้มเมื่อรับแล้วปิดฝาบาตรแล้วท่านพูดว่า โยมเอ๋ยเตรียมตัวรับพรนะอาตมาจะให้พร แล้ว พระธุดงค์ชรารูปนั้นก็ให้พรด้วยเสียงที่นุ่มนวลไพเราะจนนางแพงขนลุกสู้ด้วยความปลาบปลื้มปีติใจเมื่อให้พรแล้วท่านได้พูดบอกอีกว่า โยมเอ๋ยอาหารมื้อนี้ของโยมเป็นอาหารวิเศษที่จะช่วยต่อชีวิตของอาตมาให้มีกำลังเดินธุดงค์ต่อไปได้อาตมาเดินหลงป่าไม่ได้ฉันข้าวมาวันหนึ่งแล้วหิวโหยอ่อนแรงเหลือเกิน แต่บุญบันดาลให้โยมมาเห็นมาช่วยเหลืออาตมาขออนุโมทนาโยมชื่ออะไรและกำลังจะไปไหนกัน จะไปหาของป่ากันครับหลวงพ่อผมชื่อดวงส่วนเมียของผมชื่อแพงครับเขาเป็นคนเห็นหลวงพ่อก่อนและเป็นคนชวนให้ผมมาทำบุญกับหลวงพ่อครับ อ๋อไปหาของป่ากันหรืออย่าไปไกลกันนักนะโยมป่าแถวนี้รกชัดมากอาตมาเดินหลงเมื่อวันที่แล้ว ผมไปไม่ลึกหรอกครับและอีกอย่างก็ชินเส้นทางในบริเวณป่าแถวนี้แล้วครับ นายดวงตอบพระธุดงค์หันไปล้วงหยิบบางสิ่งบางอย่างในย่ามของท่านออกมาเป็นด้ายสายสิญจน์สองวงท่านนำมาถือแล้วพึมพำบริกรรมมนต์อยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงส่งให้นายดวงพลางพูดบอกว่า โยมอาตมาไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนมีเพียงสายสิญจน์สองเส้นนี้โยมจงเก็บคล้องคอไว้นะเป็นสายสิญจน์ที่อาตมาอธิษฐานจิตด้วยพลังแห่งพระพุทธคุณแล้วจะช่วยปกป้องคุ้มภัยให้รอดพ้นจากอันตรายโยมจงเก็บไว้ให้ดีหากเกิดเหตุร้ายคับขันช่วยตัวเองไม่ได้ก็จงนึกถึงอาตมา อาตมาชื่อจงจำไว้นะ ขอบคุณครับหลวงพ่อ ขอบคุณจ้าหลวงพ่อ สองสามีภรรยาใจบุญน้อมรับมาคล้องคอของตนด้วยความดีใจ แล้วก้มกราบอำลาลุกเดินจากท่านมาปล่อยให้ท่านฉันภัตตาหารอยู่ตามลำพัง ครั้นเมื่อเดินห่างออกมาไกลในดงไม้แล้ว นางแพงได้เอ่ยบอกสามีของตนว่า พี่ดวงจ๋า ฉันชื่นใจเหลือเกินที่ได้ทำบุญกับพระธุดงค์ พี่ก็ชื่นใจยิ่งรู้ว่าท่านอดอาหารมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ยิ่งดีใจที่เราได้มาเจอและถวายอาหารให้ท่าน สองสามีภรรยาพูดบอกกันและกันด้วยความปลื้มใจในบุญกุศลของตน เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาดวงตะวันลอยดวงสูงเกือบจะกึ่งกลางฟ้าสังเกตจากแสงระยิบระยับที่ส่องลงมาจากเหนือยอดไม้ สองสามีภรรยาเที่ยวเดินแสวงหาต้นดอกกล้วยไม้ป่ากันอยู่นานแต่ก็ยังไม่พบเจอจึงพากันเดินเข้าป่าลึกกันไปเรื่อยๆด้วยความหวังว่าจะได้พบเจอต้นดอกกล้วยไม้งาม แต่แล้วทันใดนั้นขณะที่กำลังเดินเหลียวแลหากันอยู่ พลันนายดวงซึ่งเดินนำอยู่ด้านหน้าก็ผวาร้องขึ้นด้วยความตกใจสุดเสียงว่า เฮ้ย งู งู แล้วกระโจนพรวดขึ้นสุดตัว นางแพงซึ่งเดินตามหลังชะงักกึกเธอเห็นกับตาว่าที่ข้อเท้าของนายดวงมีงูสีดำตัวยาวประมาณศอกเศษตัวหนึ่งพันอยู่ นายดวงสลัดอย่างแรงจนมันกระเด็นร่วงแล้วเลื้อยพุ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ข้างทาง คุณพระช่วยมันกัดพี่หรือเปล่า นางแพงหวีดร้องขึ้นสุดเสียงด้วยความตื่นตระหนก เธอผวาเข้าไปหาสามีนายดวงตัวสั่นเทาหน้าซีดร้องตอบว่า กัดมันกัดพี่แล้ว เขาทรุดตัวลงนั่ง ก้มดูข้อเท้าของตน นางแพงใจหายวาบแทบจะเป็นลมเมื่อได้ยินว่าสามีถูกงูกัดงูตัวนั้นมันเป็นงูเห่าดงชัดๆเธอรู้จักดีพิษของมันรุนแรงมากเธอเอื้อมมือไปกระชากมือของนายดวงที่กุมข้อเท้าอยู่ออกแล้วมองหาบาดแผลได้เห็นรอยเขี้ยวงูอยู่จริงๆแต่ แต่ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักมันมันกัดไม่เข้า พี่ดวง มันกัดไม่เข้า มันกัดไม่เข้าหรอก นางแพงร้องใจฟูขึ้นมาวูบวาบรีบเทน้ำจากกระบอกที่เตรียมมาล้างข้อเท้าให้สามีทันที แต่แต่มันกัดนะมันกัดพี่รู้สึก จ้ามันกัดแต่มันกัดไม่เข้าหรอกหากมันกัดเข้าแล้วก็พี่คงไม่รอดแน่ๆ ทั้งนายดวงและนางแพงต่างพิศวงอัศจรรย์ใจต่อเหตุการณ์ที่ทำให้ใจหายใจคว่ำนั้นนายดวงไม่กล้าเดินต่อเขาลังเลพูดบอกภรรยาว่า แพงอย่าไปต่อเลยกลับกันเถอะ ไม่เอาละต้นดอกกล้วยไม้วันหลังค่อยมาใหม่วันนี้ลางไม่ดีซะแล้ว จ้าฉันก็เหมือนกันใจคอไม่ดีเลยพี่ พูดปรึกษากันด้วยความกลัวแล้วกลับหลังเดินย้อนกลับตามเส้นทางเดิมอย่างรวดเร็วใจเต้นระทึกสั่นรัวอยู่ตลอดเวลา เสียงพวกค่างดำบนยอดไม้ร้องทักดังโคกคากโคกคากตุ๊กแกป่าบางตัวในโพรงไม้ก็ร้องดังตุ๊กแก ตุ๊กแก หนูภูเขาตัวใหญ่วิ่งพรวดตัดหน้าทำให้นางแพงขวัญผวาร้องว้ายด้วยความตกใจ โอ้ยไม่เอาแล้วพี่ดวงพี่มาเดินนำหน้าเถอะ นางแพงหยุดให้สามีเดินขึ้นมานำหน้าแทนอย่างเดิมเดินกันไปเดินกันไปจนตะวันบ่ายคล้อยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะพ้นจากดงบริเวณนั้น นางแพงเอะใจพูดขึ้นว่า พี่ดวงดูตะวันสิบ่ายมากแล้วนะทำไมเราจึงไม่พ้นป่าสักทีเหมือนเดินหลงแล้วนะพี่ นายดวงชะงักเหลียวหน้าเหลียวหลังพลางพูดด้วยเสียงหวาดหวั่นเช่นกันว่า นั่นน่ะสิหรือว่าเราจะหลงป่ากันเสียแล้ว ท่อสังหรณ์ใจอยู่แล้วเชียวจะทำยังไงกันดีละจ๊ะ นางแพงหน้าเสียนายดวงจึงพยายามตั้งสติปลอบโยนว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จะหาทางพาออกไปจากป่านี้ให้ได้มา ตามพี่มา แล้วนายดวงก็เดินนำต่อไปอีกท่ามกลางดงที่รกชัดแต่เดินกันจนค่ำก็ยังหาทางออกกันไม่ได้จนกระทั่งดวงตะวันลอยต่ำลงต่ำลงใกล้จะมืดจึงพากันเข้าไปหยุดพักภายใต้เพิงหินใหญ่แห่งหนึ่งนายดวง ตัดสินใจพานางแพงเข้าไปหยุดพักตัดใบกล้วยป่าใบไม้ที่อยู่ในบริเวณนั้นมาปูรองนั่งรองนอนและหาฟืนแห้งๆมาก่อไฟ พอฟ้ามืดป่ามืดเสียงชะนีร้องโหย รีดริงเรไรกรีดปีกร้องระงมดังแว่วมา นางแพงก้มหน้าเอามือปาดน้ำตาร้องไห้กระซิกกระซิกสะอื้นจนนายดวงผู้เป็นสามีต้องโอบกอดพลางพูดปลอบโยนว่า แพงอย่าร้องไม่ต้องกลัวนะ พรุ่งนี้พี่จะพาแพงออกไปจากดงนี้ให้ได้ ฉันคิดถึงลูก ฉันเป็นห่วงลูก ป่านนี้คงจะร้องไห้หาแล้ว ลูกเราอยู่กับตายาย ไม่เป็นอะไรหรอก อย่ากังวลเลย นอนเถอะ นอนซะ พี่จะคอยเฝ้ายามให้ จะนั่งอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นายดวงพยายามปลอบภรรยา ทั้งๆที่ในใจลึกๆของตนก็หวาดหวั่น เพราะตนเองไม่เคยหลงป่า ไม่เคยต้องมาอยู่ในดงลึกตอนกลางคืนเช่นนี้เลย ปืนผาหน้าไม้ก็ไม่มี มีแต่มีด หากเสือ หมี สัตว์ร้าย มันผ่านมาเห็นจะทำอย่างไรหนอ นายดวงคิด คิดไป ก็ยิ่งวิตกกังวล นางแพงนั้นนอนไม่หลับคอยลืมตาตื่นขึ้นมามองดูสามีของตนด้วยความห่วงใย พี่ดวง พี่อย่าไปไกลฉันนะ ฉันกลัว พี่อยู่นี่แหละ นอนเถอะ อย่ากลัวเลย นายดวงปลอบนางแพงอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า เวลาค่อยๆผ่านไปผ่านไป ยิ่งดึกยิ่งเหน็บหนาว อีกทั้งบรรยากาศในดงก็ยิ่งวังเวงน่ากลัว เสียงหมาในหอน เสียงนกฮูกนกแสกร้องกู่ คล้ายจะเรียกขวัญ ดังมาตลอดเวลา สองสามีภรรยาที่น่าสงสาร ทนฟังอยู่นาน แต่พอนานเข้า นานเข้า ก็ทนง่วงไม่ไหว เผลอวูบหลับพลอยไป ไม่รู้สึกตัวทั้งสองคน ครั้นพอหลับไปแล้ว อาถรรพ์ป่าก็สำแดงเดชให้ทั้งสองได้เห็น เป็นภาพแห่งความฝันที่น่าพิศวง นั่นคือจู่ๆก็ได้ยินเสียงคนลึกลับ เป็นเสียงผู้ชาย ตะโกนร้องเรียกกัน ดังแว่วมาท่ามกลางดงมืดว่า โต้งโว้ย โต้ง ถึงเวลาออกหากินแล้ว ข้าเจอเหยื่อสองคนอยู่ที่ใต้เพิงหินนั่น ไป ไปจัดการพวกมันเถอะ นานๆ จะมีคนหลงเข้ามา คืนนี้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เออ ข้าก็เห็นแล้ว ถึงยังไง มันก็ไม่รอดหรอก ใจเย็นเถอะเพื่อน ต้องได้กินเนื้อมันแน่ เสียงในความมืดทำให้ทั้งนางแพงและนายดวงต่างสะดุ้งผวา รู้ได้ทันทีว่าอันตรายใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้นกับพวกตนแล้ว พี่ พี่ดวง เสียงใคร เสียงใคร นางแพงผวากอดสามีไว้แน่น ตัวสั่นเทาป่านลูกนก นายดวงเองก็กลัวแต่ก็แข็งใจคว้ามีดกระชับมั่นตาเบิกโพลงจ้องไปทั้งเสียงคนลึกลับที่ดังแว่วมานายดวงไม่ตอบภรรยาว่าเสียงนั้นเป็นเสียงใครเพราะเขานึกรู้อยู่แก่ใจว่ากลางป่ากลางดงลึกดึกดื่นอย่างนี้คนที่ไหนจะมาพูดกันอยู่ในบริเวณนี้ได้พวกมันพวกมันจะต้องเป็นภูตผีป่าที่สิงอาศัยอยู่ในบริเวณนี้อย่างแน่นอนนายดวงคิดนึกรู้ดังนั้นแล้วก็ตัวสั่นสะท้านแต่อีกใจหนึ่งก็คิดฮึดสู้พูดบอกกับภรรยาว่า แพง พี่ยังอยู่ไม่ต้องกลัวนะพี่จะไม่ยอมให้พวกมันทำอันตรายแพงได้พี่จะสู้กับมันให้สุดชีวิตของพี่เลยทีเดียว พูดแล้วก็ลุกขึ้นเติมฟืนแห้งเข้ากองไฟจนลุกโพลงโพลงนางแพงเห็นสามีลุกขึ้นเธอจึงลุกตามขึ้นบ้างคว้ามีดมากำไว้แน่นแล้วยืนเคียงข้างกันเตรียมตัวเผชิญหน้ากับเจ้าภูตผีนั้นทันที อึดใจเดียวเท่านั้น พลันภาพสยองลี้ลับที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิตก็เกิดขึ้น มีลูกไฟขนาดเท่าผลแตงโมสว่างโพลงโพลงเป็นแสงวูบวาบสองดวงลอยตามกันออกมาจากดงมืดพร้อมด้วยเสียงหัวเราะคำราม มันลอยออกมาหยุดอยู่ห่างจากกองไฟประมาณ ห้าหก เมตร จากนั้นก็เกิดเสียงแตกระเบิดดังพรึบพรึบพอแสงไฟดับวับ ก็กลับกลายเป็นภูตผีผู้ชายตัวดำทะมึนสองตนมุมปากกว้างสะแยะมีเขี้ยวแหลมคม มัน ยืนถลึงตาวาวๆอยู่อย่างน่าสะพรึงกลัว สองสามีภรรยาครั้นพอได้เห็นก็อกสั่นขวัญหายตกตะลึงจนมีดที่กำอยู่ในมือหลุดร่วงลงโดยไม่รู้ตัว ผีป่าสองตนหัวเราะลั่นเจ้าตนหนึ่งคำรามขึ้นว่า ไม่รอดหรอกเตรียมตัวตายเถอะ ข้าจะหักคอฉีกอกพวกแกกินให้หนำใจนานแล้วที่ไม่ได้กินเนื้อคน พูดบอกแล้วก็พากันเดินทื่อเข้าหา นางแพงร้องกรีดขึ้นสุดเสียงผวาเข้ากอดนายดวงไว้แน่น นายดวงเองตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกยืนตัวแข็งคล้ายถูกมนต์สะกดคิดทอดอะไรว่าคงจะไม่รอดแล้วคงจะต้องตกเป็นเหยื่อผีป่าอย่างแน่นอน แต่แล้วทันใดนั้นได้เกิดสิ่งปาฏิหาริย์พอมือสีดำน่าเกลียดน่ากลัวของมันยื่นเข้ามาใกล้มันทั้งสองตนก็ต้องสะดุ้งเฮือกหดมือกลับพลางร้องว่า โอ้ยร้อนร้อนไฟ ไฟอะไรพุ่งมาไหม้มือข้า มันมันมีของขลังคุ้มตัว ผีป่าอีกตนก็พูดต่างพากันถอยหลังกรูดยังเกรงกลัว ฝ่ายนายดวงครั้นได้ยินเสียงผีป่าพูดดังนั้นก็พลันได้สตินึกขึ้นมาได้ว่า ตนเองและนางแพงมีของขลังคุ้มตัวอยู่จริงๆนั่นคือสายสิญจน์ที่เพิ่งได้มาจากพระธุดงค์เมื่อตอนเช้าพอนึกได้เช่นนั้นเขาก็ดีใจขึ้นมาวูบเอามือจับสายสิญจน์ที่คล้องคอน้อมจิตน้อมใจระลึกถึงและร้องขึ้นว่า หลวงพ่อจงช่วยลูกด้วย หลวงพ่อจงช่วยด้วย เสียงของเขาดังลั่นสะท้อนไปทั่วแดนดงมืดแล้วทันใดนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในชั่วพริบตา พระธุดงค์รูปหนึ่งลอยลิ่วลิ่วลัดฟ้ามาแต่ไกลเสียงชายจีวรของท่านต้องลมสะบัดดังพึบพับพึบพับท่านลงมายืนขวางหน้าเจ้าผีป่าสองตนนั้นไว้แล้วหันมาพูดว่า โยมดวงโยมแพงไม่ต้องกลัวนะอาตมามาช่วยแล้วเดี๋ยวอาตมาจะจัดการกับมันเอง แล้วหลวงพ่อพระธุดงค์ลึกลับรูปนั้นก็หันกลับไปทางภูตผีสองตนพลางร้องขับไล่ขึ้นว่า หยุดนะเจ้าขโมดดงกินคนเจ้าจะทำอันตรายโยมสองคนนี้ไม่ได้จงถอยไปให้พ้นจากที่นี่ไป ไปเดี๋ยวนี้ แต่แต่เจ้าผีขโมดสองตนนั่นมันไม่กลัวมันกลับแสดงอาการเกรี้ยวกราดพากันกระทืบเท้าใส่พระธุดงค์จนแผ่นดินสะเทือนแล้วตะคอกกลับใส่ท่านยังไม่เกรงกลัวอีกว่า เอ๊ะพระธุดงค์นี่มาจากไหน จู่ๆก็โผล่มาเป็นก้างขวางคอดีละข้าจะจับกินซะอีกคนดีจริงโว้ยคืนนี้มีเหยื่อให้กินถึงสามคนแล้ว เจ้าผีขโมดดงพูดพลางหัวเราะลั่นเดินปรีเข้าหาพระธุดงค์ทันทีด้วยอาการอันดุร้ายทั้งในดวงและนางแพงพอเห็นก็ใจหายร้องขึ้นว่า ระวังหลวงพ่อระวัง แต่หลวงพ่อพระธุดงค์ท่านไม่หวั่นไหว ท่านไม่สะทกสะท้านท่านใช้กลดที่แบกอยู่ทิ่มสวนออกไปสกัด ฉับพลันก็เกิดปาฏิหาริย์ลี้ลับอีก นั่นคือเปลวประกายไฟพวยพุ่งออกมาจากปลายกลดของท่านราวกับเครื่องพ่นไฟทำให้เจ้าขโมดดงกินคนทั้งสองตนผงะหงายกระเด็นหวือล้มกลิ้งลงกับพื้นมีไฟร้อนลุกไหม้แผดเผาท่วมตัวดิ้นกระเสือกกระสนร้องโหยหวนด้วยความเร่าร้อนหมดความดุร้ายหมดความโอหังไปอย่างสิ้นเชิง โอ้ยโอ้ยร้อนเหลือเกินกลัวแล้วพระคุณเจ้าได้โปรดดับไฟให้ด้วยกลัวแล้ว มันพยายามวิงวอนร้องขอความช่วยเหลือแล้วกลิ้งตัวไปมาบนพื้นดินเพื่อจะให้ไฟดับแต่ไฟก็ไม่ดับยังคงลุกท่วมไหม้ตัวของมันอยู่ต่อไป พระธุดงค์ลึกลับยืนจ้องนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงพูดถามมันขึ้นว่า เจ้าผีขโมดหากไฟดับแล้วยังคิดที่จะมุ่งร้ายต่ออาตมาและชายหญิงสองคนนี้อยู่อีกหรือไม่ ไม่ ไม่แล้วพระคุณเจ้าเรากลัวแล้วเราขอสาบานเรากลัวเราสำนึกแล้ว มันตอบเสียงลนลานและยังคงดิ้นไปดิ้นมา หลวงพ่อพระธุดงค์ใช้ปลายกลดอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านชี้ไปยังร่างของพวกมันอีกหนไฟดับพรึบลงทันทีเจ้าผีขโมดค่อยๆลุกขึ้นนั่งด้วยท่าทางที่สะทกสะท้านประนมมือท่วมหัวก้มกราบประหลกประหลก ยอมแล้วยอมแล้วได้โปรดไว้ชีวิตด้วยเถิด ฟังนะ และจงจดจำไว้อย่าได้คิดทำอันตรายชีวิตผู้คนจงเมตตาปราณีต่อคนที่หลงป่าหากไม่เชื่อฟังไฟวิเศษเมื่อครู่มันจะกลับมาแผดเผาพวกเจ้าอีกและจะไม่มีใครช่วยพวกเจ้าได้ พระธุดงค์สั่งกำกับ ไม่แล้วจะไม่ทำร้ายใครอีกแล้วพวกเรากลัวพวกเราขอสัญญา ขอสัญญา ดีงั้นก็ขออนุโมทนา ไปจงพากันไปเสีย ผีขโมดร้ายสองตนก้มลงกราบตัวสั่นเทาแล้วพากันลุกเดินโซซัดโซเซลับหายเข้าไปในดงไม้มืดท่ามกลางสายตาที่ตื่นตะลึงของนายดวงและนางแพงที่เห็นเหตุการณ์อันลี้ลับนั้น พระธุดงค์หันมายังคนทั้งสองท่านพูดปลอบด้วยความเมตตาอ่อนโยนว่า โยมเอ๋ย ปลอดภัยแล้วนอนต่อกันเถอะเจ้าผีขโมดดงนั่นมันไปแล้วละพรุ่งนี้เช้าจงพากันเดินไปทางทิศเหนือนะจะพบเส้นทางออกจากดงผีขโมดแห่งนี้ได้ นอนเถอะนอนเสียแล้วภาวนาว่าพุทโธ พุทโธไว้พุทโธนี้คือพระพุทธคุณเป็นมนต์กันภัยอาตมาก็จะนั่งภาวนาอยู่เป็นเพื่อนตรงนี้แหละ ท่านพูดบอกแล้วนั่งขัดสมาธิตัวตรงนิ่งอยู่ราวกับรูปปั้นข้างกองไฟ ในดวงอยากจะพูดอยากจะถามอยากจะสนทนากับท่าน แต่ก็ไม่อาจจะทำได้เพราะความรู้สึกขณะนั้นราวกับต้องมนนิทราเขาง่วงง่วงจนลืมตาแทบไม่ขึ้นแต่ก็ทำตามคำสอนของท่านคือภาวนาในใจว่า พุทโธ พุทโธ จนกระทั่งหลับพลอยไป ไม่รู้สึกตัวอีกเลย รุ่งเช้าวันใหม่เสียงไก่ป่าขานขันเจ้ยแจ้วมาจากดงไม้รอบตัว อากาศหนาวเหน็บเย็นเยือก แสงเงินแสงทองสาดส่องขอบฟ้าเหนือสันเขาทางทิศตะวันออกนายดวงรู้สึกตัวเพราะถูกนางแพงเขย่าปลุก พี่ดวง พี่ดวงตื่นแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว ทันทีเมื่อลืมตาตื่นนายดวงนึกถึงพระธุดงค์เขาเหลียวมองหาและถามนางแพงว่า แพงหลวงพ่อจงล่ะท่านอยู่ไหน ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพี่เมื่อคืนฉันก็จำได้ว่าท่านนั่งสมาธิอยู่ข้างกองไฟแล้วฉันก็หลับไปพอตื่นมาก็ไม่เห็นท่านอีกแล้ว เอ๊ะหรือว่าจะฝันไป คงไม่ฝันหรอกพี่มันต้องเป็นเรื่องจริงเราสองคนเกือบถูกผีโขมดกินแล้วแต่หลวงพ่อท่านมาช่วยเราไว้ฉันจำได้ แล้วแล้วหลวงพ่อท่านไปไหนซะล่ะ สองสามีภรรยาถามกันไปถามกันมาด้วยความรู้สึกพิศวงต่อเหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ฉันจำได้ท่านบอกให้เราเดินไปทางทิศเหนือ พี่ก็จำได้งั้นเรารีบไปกันเถอะ นายดวงและนางแพงเดินตามกันไปทางทิศเหนืออย่างรีบเร่งพักหนึ่งต่อมาจึงทะลุออกจากดงไม้มองเห็นเส้นทางกลับบ้าน โอ้เป็นจริงอย่างที่หลวงพ่อจงท่านบอกแพงเอ้ยเราไม่ได้ฝันไปหรอก มันเป็นความจริงพี่คิดว่าหลวงพ่อจงท่านต้องเป็นพระที่วิเศษศักดิ์สิทธิ์ สายศีลที่ท่านให้ไว้คุ้มครองให้พี่รอดพ้นจากงูพิษและกลางดึกท่านก็มาป้องกันขับไล่ผีโขมดให้กับเราสองคน ใช่จ้ะฉันก็เชื่ออย่างนั้น เป็นบุญของเราที่ได้มีโอกาสทำบุญถวายอาหารให้ท่านสาธุ เป็นบุญเหลือเกินสาธุ หลวงพ่อจง นางแพงพูดแล้วประนมมือสาธุการน้อมจิตน้อมใจระลึกถึงหลวงพ่อจงพระธุดงค์ลึกลับรูปนั้นส่วนนายดวงก็ทำตามด้วยความรู้สึกเคารพศรัทธาซาบซึ้งใจจนสุดที่จะพรรณนา ทั้งนายดวงและนางแพงกลับคืนสู่บ้านเรือนของตนโดยสวัสดิภาพคนทั้งสองเล่าเรื่องราวการประจนภัยในป่าดงผีโขมดแต่รอดชีวิตออกมาได้อย่างหวุดหวิดเพราะมีพระธุดงค์มาช่วยเหลือ เหล่าญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านเมื่อได้ฟังแล้วก็ต่างพากันอัศจรรย์ใจ และแม้นกาลเวลาจะผ่านพ้นไปนานเพียงใด ทั้งนายดวงและนางแพงก็ยังคงจดจำรำลึกถึง พระคุณของหลวงพ่อจง พระธุดงค์ลึกลับรูปนั้นอยู่เสมอ ไม่เคย ลืม